สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิไปที่วิ่งบน 2 ตัวเนาะนะครับสำหรับในสูตรนี้เดินดีเดินยาวต่อเนื่อง วิ่งบน 2 ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับผมได้ 6 กับ 9 นะครับเนาะใน 6 กับ 9 9มานะครับเนาะมาหลักหน่วยนะ9มาหลักหน่วยนะครับผมในเลขชุดนี้เดิน 34 งวดนะ33 34 งวดนะครับเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะตำแหน่งที่เราประมวลผลเข้ามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนี่นะครับตามนี้เนาะนะครับตัวนี้4นะครับ4ครั้งนะครับเฮาลบมันก็เลยบ่ค่อยออกไปเลยเนาะ4เนาะนะครับหลักหมื่น1ครั้ง หลักพัน2ครั้ง หลักร้อย4ครั้ง หลักสิบบน1ครั้ง หน่วยบน2ครั้ง10ล่าง2ครั้ง หน่วย101 1ครั้ง หน่วย2 2ครั้ง103 1ครั้ง แล้วก็14 1ครั้งนะครับ หลักหน่วยครั้งที่4 2ครั้งนะครับเนาะใดเท่าใดบวก3ในเลข2ตัวนะครับ ในเลขชุดนี้เดิน 34 งวด 33 งวดงวดต่อไปเป็นงวดที่ 34 เนาะนะครับเดินยาวเลยนะครับ วิ่งบน 2 ตัวเอานะครับ ในงวดนี้สิได้ออกมาเป็นตัวไหนนะครับ ในเลขชุดนี้เนาะนะครับ ไปที่วิ่ง 2 ตัวก่อนนะครับเนาะวิ่ง 2 ตัวก่อนในเลขชุดนี้นะครับ ในเลขตัวนี้นะครับเนาะก็จะเข้านะครับ 10 หน่วยนะ10 หน่วยถึง 90%นะมา 10 หน่วยเลยนะครับเนาะนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีมันก็ยังเป็นเลขวิ่งอยู่นะครับ มันยังไม่ปักหลักนะครับ มันก็มีแหลมมาในหลักร้อยอยู่ประมาณจัก3งวด3-4งวดนะครับ เลข33งวดนี้เนาะนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะเข้าในหลัก10หน่วยนะครับอย่างเลข8ตัวนี้ก็มาหลัก10 8มาหลักหน่วย2มาหลักหน่วยนะครับ2มาหลักหน่วย6นะครับ มาหลักหน่วย5มาหลัก10นะครับ9มาหลัก10 0 7มาหลักหน่วยนะครับ5มาหลัก10นี่นะครับอาจังหวัดนี้เนาะมันก็จะมาหลักร้อยนะครับ5มาหลักร้อยนะครับ7มาหลัก10 3กับ6จับคู่กันมา10หน่วยเนาะแล้วก็นี่นะครับ3มาหลักร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็0มาหลัก10นะครับ6มาร้อยมาหน่วยนะครับ8มาหลัก10นี่5เนี่ยครับเนาะมันจะมาหลักร้อย แล้วก็1นะครับ มาหลัก10อยู่นะครับ แล้วก็6เนี่ยนะครับเนาะ6มาหลักร้อยแล้วก็5นะครับ มาหลักร้อยนะครับ แล้วก็0มาหลัก10 5มาหลักร้อยอีกนะครับ6มาหลักหน่วย0มาหลักร้อยนะครับเนาะนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับเนาะถ้ามันชนนะครับถ้ามันชนหลักใดหลักหนึ่งนะครับเราก็เอาเลยนะครับชนหลักใดหลักหนึ่งเอาเลยเนาะนะครับ จากในวันนี้นะครับ 6 มาหลัก 10 6 มาหลักหน่วย 6 มาหลัก 10 5 มาหลักหน่วย 9 2 2 มาหลักหน่วยนะครับ 0 มาหลักร้อย 2 มาหลัก 10 3 มาหลักหน่วย 8 มาหลักร้อยนะครับ ในงวดล่าสุดนี่ 9 มาหลักหน่วย อย่างไรก็ดีนะครับเนาะ เอาเฮากะคาดว่านะครับ ต้องเข้า 10 หน่วยละในงวดนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปประมวลผลพร้อมกันครับเพื่อนๆเลยนะครับเนาะ เพื่อความชัดเจนนะครับ เพื่อนๆบางคนเพิ่นก็สงสัยมา มันหลักใดเป็นหลักใดกันแน่ว่าซั่นว่านะครับเนาะ เขียนชัดๆแน่ว่าซั่นว่านะครับ เดี๋ยวเฮาไปที่การคำนวณเลยนะครับเนาะ ไปที่คำนวณนะครับ ไปคำนวณไปพร้อมกันเลยนะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับ นี่นะครับ ไปที่ตัวนี้เลย นี่นะครับ ในสองงวดล่าสุดนี่นะครับ งวดล่าสุดแล้วก็งวดต่อไปเนาะนะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งที่เฮาประมวลผลเฮานี่มาร์กไว้แบบนี้นะครับเนาะ นะครับ สิใส่หลักหมื่นนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่เนาะ งวดล่าสุดนี่ หลักหมื่นคือเลข 9 นะครับ เลข 9 ไปที่เลข 9 เลยเนาะ 9 นะครับ 9 นะครับ หลักพันคือเลข 7 สองเทื่อเป็น 4 นี่นะครับ แล้วก็เลขหลักร้อยสี่เทื่อนะครับ 8 4 32 ได้ 2 นะครับ หลักสิบบนเลข 6 นะครับ เลข 6 หลักหน่วยบนก็เลข 3 สองเทื่อก็ได้ 6 ครับ หลักสิบล่างก็คือเลข 2 สองเทื่อก็เป็น 4 ครับ หลักร้อยครั้งที่ 1 เลข 2 ครับ หลักหน่วยครั้งที่ 2 ก็เลข 2 สองเทื่อเป็น 4 หลักร้อยครั้งที่ 3 เลข 8 หลักสิบครั้งที่ 4 เลข 3 หลักหน่วยครั้งที่ 4 เลข 8 เลข 9 สองเทื่อเป็น 8 ไม่มีค่าคงที่นะครับ บวกกันเลย นี่นะครับเนาะ บวกกันเลย 9 บวก 4 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 6 เป็น 1 1 บวก 6 เป็น 7 7 บวก 4 เป็น 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 8 เป็น 5 5 บวก 3 เป็น 8 8 บวก 8 เป็น 6 6 นะครับ 6 แล้วก็บวก 3 นะครับ 6 บวก 3 ก็จะเป็น 9 นะครับ เลขก็ออกไปที่ 209 นี่นะครับ ในงวดล่าสุดนี่เนาะ งวดล่าสุดนี้ 9 มาหลักหน่วย ครับ สำหรับในงวดนี้เนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับ เอามาร์กตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ บวกกันไปเลยนะครับเนาะ บวกกันไปเลย หลักหมื่นคือเลข 3 หลักพันคือเลข 0 สองเทื่อก็ได้ 0 หลักร้อยก็คือเลข 2 คูณ 4 นะครับ 4 ครั้งนะครับ หลักร้อย 4 ครั้ง ร้อยก็เลข 2 4 เป็น 8 ได้ 8 หลักสิบบนก็เลข 0 หน่วยบนก็เลข 9 สองเทื่อก็เป็น 8 10 ล่างก็เลข 5 สองเทื่อเป็น 0 ร้อยครั้งที่ 1 เลข 4 หน่วยครั้งที่ 2 ก็เลข 5 สองเทื่อเป็น 0 หลักร้อยครั้งที่ 3 ก็เลข 3 10 ครั้งที่ 4 เลข 9 หน่วยครั้งที่ 4 เลข 7 สองเทื่อเป็น 4 บวกกันเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้เนาะ 3 บวก 0 เป็น 3 บวก 8 เป็น 1 1 บวก 8 เป็น 9 9 บวก 4 เป็น 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 6 บวก 9 เป็น 5 5 บวก 4 มันก็สิเป็น 9 นะ เลข 9 นะครับ ตัวนี้เลข 9 9 เนาะ บ่ผิดนะครับเนาะ บ่ผิดดอกนะครับ ไม่ผิดนะครับ 9 หรือบวก 3 นะครับ 9 บวก 3 9 บวก 3 เดินไปนะครับ บวก 3 ก็จะได้ 2 มี 2 อีกแล้ว มี 2 อีกแล้ว ตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะ ก็มีแสว 2 อีกแล้วนะครับ 2 ตัวนี้ก็ไปชนล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ไปชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ 2 ตัวนี้ เอานะครับ มีแต่ 2 บาดเนี่ย พี่น้องแมวเอ้ย เย้ย เป็นจังไดละบาดที่เนี่ย เอานะครับเพื่อนๆ จังบาดนี่ จัง จังปานจี้หนังบาดนี่ เพื่อนเอ้ย นะครับ นี่นะ เพิ่นว่า เฒ่าสิตายอยากกินจี้หนัง แต่ยามแข้วยังคือบ่อยากสิแตก หมอลำก่อน หมอลำก่อนเขาซอย ซอย ซอย นะครับ เฒ่าสิตายอยากกินจี้หนัง บัดแต่ยามแข้วยังคือบ่อยากสิแตก <laughs> นะครับ จังนะครับเพื่อนๆเนาะ ได้ 2 เอ้ย ได้ 9 กับ 2 บัดนี้ เอา 9 กับ 2 โอ้ แต่มันบ่มา มันจะจังไดเนาะบัดเนาะ นะครับเนาะ มันต้องมาไหม ถ้ามันมาป่านนี้แล้ว มาป่านนี้แล้วมันก็ต้องมานะครับ นะครับ นะครับ ครับ มันต้องมาเนาะ มาป่านนี้แล้วนะครับเนาะ เอาบาดที่นี่ จุ่มลงไปบาด ว่านหมกปลาซิวนะครับเนาะ วิ่งบน 2 ตัว 9 2 มี 2 อีกแล้ว วิ่งบน 2 ตัวนะครับ วิ่งบน 2 ตัวได้ 9 กับ 2 ตัวมันคือกัน มันก็จะเป็น 2 กองกันอยู่นี่แหละบาด มีแต่ 2 เอานะครับเพื่อนๆเนาะ ยังไงก็ดีนะครับเนาะ ในงวดนี้ก็เฮาก็มีเลขเด่นแล้ว ก็คือ วิ่ง 2 อย่างเดียว มันไปหลักใดก็ซ่างมันนะครับ วิ่งสอง แต่สองตัวนี้มันอยู่หลักหน่วยเด้ สองตัวนี้มันอยู่หลักหน่วยนะครับ อยู่ในหลักสิบไม่มีสองนะครับ หลักสิบไม่มีสอง หลักร้อยเนี่ยบ่รู้ <laughs> หลักร้อยยังไม่ดูเลยนะครับ หลักร้อยยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ที่แน่ๆมันอยู่หลักหน่วยนะครับ เลขสองตัวนี้เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่แน่มันอยู่หลักหน่วย แล้ววันนี้ถ้าหลักหน่วยมันเป็นเลขสองเนี่ย เฮาก็สิกำหนดทิศทางหลักร้อยได้นะครับ เพราะว่าเฮามีแต้มรวมร้อยหน่วย เอาแต้มรวมร้อยหน่วยมาจับนะครับ ตัวไหนที่จับเข้าแต้มกับสองนี่ก็เป็นหลักร้อยได้เลยนะครับ สำหรับในงวดนี้เนาะ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าหลักหน่วยของเฮานะครับ ถ้าหลักหน่วยของเราเป็น ถ้าหลักหน่วยมันเป็นเลขคี่เนาะ ถ้าเฮาจับเลขคี่เป็นหลักหน่วยนะครับ แต้มเราก็จะเป็นเลข แต้มของเราก็จะเป็นเลขคี่นะครับ เป็นเลขคี่ แต้มเป็นเลขคี่นะครับ เพราะฉะนั้นหลักร้อยมันก็ต้องเป็นเลขคู่นะครับเนาะ คู่กับคี่บวกกันมันสิได้คี่นะครับ นะครับเนาะ ถ้าคี่กับคี่บวกกันได้คู่ คู่บวกคู่กันก็ได้คู่ แต่ว่าคู่กับคี่บวกกันมันจะได้คี่ <coughs> เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นเลขคู่และเลขคี่เนาะนะครับ เราก็จะจับทิศทางได้นะครับ ในเลขร้อยหน่วยนะครับ ร้อยหน่วยนะครับ ในเลขร้อยหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ สองก็มากระจายเลยนะครับเนาะ นะครับ สองมากระจายเลย อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ยืนเลยนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ยืน แล้วก็ชนแล้วมาเนี่ยก็มาชนสองนะครับ ชนสองเนาะ นะครับ มาชนสองนะครับ เอา แล้วก็วิ่งบนสองตัวก็ได้เก้ากับสองนะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วก็เป็นตัวเดิมด้วย งวดที่ผ่านมาก็มาเก้ามาสอง งวดนี้ก็มาเก้ามาสองนะครับ งวดที่ผ่านมาหลักร้อยเป็นเลขสอง เลขเก้าเป็นหลักหน่วย งวดนี้เก้ากับสองอีกนะครับเนาะ เก้ากับสอง สองจะเคลื่อนไปอยู่หลักไหนนะครับ หรือจะไปอยู่หลักหน่วยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งแต้มรวมร้อยหน่วยนะครับ แต้มรวมร้อยหน่วย แล้วก็วิ่งบนของเฮานะครับเนาะ วิ่งบนตัวเดียวอีกสามสูตรนะ วิ่งบนตัวเดียวสามสูตร เดี๋ยวเฮาก็สิลงให้เพื่อนนะครับ ในคลิปต่อไปเนาะ นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะ วิ่งบน 2 ตัว ตัวนี้ก็จะได้ไปที่ 9 กับ2เนาะ ตัวนี้ได้ 9 กับ2นะ วิ่งบน 2 ตัวนะครับ วิ่งบน 2 ตัวได้ 9 กับ 2 นะครับ ในงวดนี้นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ วิ่งบน 2 ตัวได้ 9 กับ 2 นะครับ งวดนี้เนาะ เดี๋ยวชน 2 นะครับ ชน 2 ในงวดนี้นะครับ หลักอื่นๆนะครับเนาะ หลักอื่นๆเฮาจังค่อยมาเบิ่งนะครับเนาะ เฮาก็เย็นไปที่ตัวนี้เนาะนะครับ งวดนี้ก็ได้ไปที่ 9 กับ 2 นะครับ ได้ 9 กับ 2 นี่นะครับเนาะ 9 กับ 2 ตัวนี้ก็จะมา 2 9 กับ 2 ตัวนี้ก็จะมา 2 ถ้าได้ 9 กับ 2 นะครับ เราจะสังเกตตัวเลขตัวที่ได้ 9 กับ 2 นี่ครับ 9 กับ 2 มา 2 นะครับ มา 2 หลักหน่วยนะครับ แล้วก็มี 9 กับ 2 อีกไหมนะครับเนาะ มี 9 กับ 2 อีกไหมนะครับ มี9กับ2นะครับ9กับ2 9กับ2นะครับนี่นะครับ9กับ2วันนี้ก็มา962นะครับ มา2ตัวเลยมา2ตัว นะครับแล้วก็9กับ2ตัวนี้ก็มา2นะ งวดนี้ก็ได้9กับ2อีกนะครับ มันสิมาหลักใดอะแต่ว่าหลักหน่วยเนี่ยหลักหน่วยเนี่ยก็เป็นเลข2นี่ติดหลักหน่วยละติดหลักหน่วยนะครับนะครับติดหลักหน่วยนะครับสำหรับเลขในชุดนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับเลข วิ่งบน2ตัว9กับ2ก็สวยอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่มันมีเลข9คุมอยู่ มีเลข9คุมอยู่นะครับในตัวนี้เนาะนะครับ เอานะครับในคลิปต่อไปเราก็จะว่ากันต่อนะครับจะเป็นวิ่งบนตัวเดียวหรือจะเป็นแต้มร้อยหน่วย นะครับเป็นแต้มร้อยหน่วยแต้มร้อยหน่วยนี่ก็บังคับหลักร้อย บังคับหลักร้อยแล้วก็แต้ม110 แต้ม110ก็มาสุวัดสุวัดนะครับเนาะงวดที่ผ่านมากับเขาแต้ม2 2 4 5 6 8มี5ตัว มาสุวัดนะครับเนาะนะครับก็จับ110ได้เลยนะครับนะถ้ามีคู่ เด่นแล้วก็เอาหลัก10ไปจับกับแต้มกับเขาหลักร้อยเลยนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นเสียไว้เพียงสำนีเนาะล่านเปิ่นไปเลยนะครับวิ่งบน2ตัวได้9กับ2ชน2นะครับในงวดนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้การเสียไว้เพียงสำนีล่านเปิ่นไปเลยสวัสดีครับ